ขอเสียงปรบมือต้อนรับ Diamond Master กิติพงศ์อาภรณ์วิชานพขึ้นบนเวทีค่ะ
สวัสดีครับ เวทีแรกนะครับ เป็นเวทีแรกของเพลงนะครับ ตรงนี้เราต้องช่วยกันนะครับ ไปให้สุดทางแล้วไปให้ดีที่สุดนะครับ ต้องแนะนำตัวนะครับ แบบที่พิธีกรได้แนะนำให้นะครับ เพลงนะครับ ไม่ได้เริ่มทำธุรกิจร้านทองเพราะตัวเอง แต่ได้รับมรดกมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าอากงอาม่าใช่ไหมครับ แล้วก็มาถึงรุ่นป้าป๊ามาทำมาแล้วก็ส่งต่อเป็นมรดกให้กับเพลงนะครับ ใครมีทองก็จะรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยมันขึ้นใช่ไหมรู้สึกดีกันใช่ไหม แต่ว่าตัวเพลงเองนะครับไม่ได้รู้สึกดีอาจจะเป็นเพราะอยู่กับมันมาตั้งแต่เกิดใช่ไหมครับ แต่บอกเลยนะครับว่าถ้าเรามีทองใส่รู้สึกดี ถ้าเรามีทองเก็บรู้สึกดี แต่คนที่ทำธุรกิจร้านทองต้องนั่งเฝ้ามันตลอดชีวิต ดีไหมครับ มันไม่ดีเลยใช่ไหมครับ จะเที่ยวก็ไม่ได้เที่ยว จะทำอะไรก็ทำไม่ได้เลย จะไปไหนก็ไม่ได้ นั่งเฝ้าอยู่ที่ร้านทอง เพลงก็ไม่ชอบธุรกิจนี้ตั้งแต่ความรู้สึกที่ได้มานั่งเฝ้าร้านทองแล้วนะครับ นั่งเฝ้าได้อยู่มา3 เดือนเพลงรู้สึกเลยว่าไม่ไหวไม่ค่อยอยากทำธุรกิจนี้นะครับ แล้วเพลงแต่จำเป็นต้องทำแล้วเราก็กระโดดออกมาทำธุรกิจบ้านจัดสรรเพราะเราคิดว่าการที่หาเงินได้เยอะๆหาเงินได้เยอะๆเราจะมีโอกาสได้เที่ยว เราจะได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตถูกไหมครับ มีโอกาสได้ใช้ชีวิตได้เที่ยว ถ้าเรามีเงินเยอะๆเราจะได้พักผ่อนเราจะเกษียณอายุได้เร็ว ทุกคนคิดแบบนี้ไหม ใช่เพนก็คิดแบบนั้นเหมือนกันเพนก็มาทำธุรกิจบ้านจัดสรรนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลย พอเราทำธุรกิจบ้านจัดสรรตั้งแต่เริ่มต้นปุ๊บพอเราสร้างเสร็จหนึ่งหลัง งานของเราคือเริ่มสร้างใหม่อีกหนึ่งหลัง ทำเสร็จไปหนึ่งโครงการ เราต้องเริ่มทำถนนใหม่ตั้งแต่เริ่มต้น ความสำเร็จมันอยู่ที่ไหนล่ะครับ มองเห็นนะ เราเหมือนจะไปถูกทางแล้ว ได้เงินเยอะจริงนะ แต่ งานสำเร็จปุ๊บต้องเริ่มต้นใหม่สำเร็จปุ๊บต้องเริ่มต้นใหม่ มันถูกย้อนแล้วก็วนไปอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายเราก็คิดว่าถ้าเรายังอยู่แบบนี้ได้เงินเยอะจริง แต่ เราก็ยังต้องทำมันตลอดชีวิตเหมือนเดิม ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พอมีโอกาสหนึ่งที่เพ้งเข้ามาเพ้งเป็นคนที่เปิดโอกาสให้กับตัวเองเสมอ นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าตัวเราเนี่ยได้เห็นโอกาสตรงไหน เพื่อนก็เลยลองชวนเพ้งเข้ามารู้จักกับอะโทมี่ นะครับ เพ้งเลยบอกเลยว่าเพ้งไม่ค่อยชอบเครือข่าย แต่จะลองเปิดใจเข้ามารับฟังดู นะครับพอเปิดใจเข้ามารับฟังดู เพ้งมองเห็นจุดจุดหนึ่งนะครับว่า ไม่ว่าเราจะทำธุรกิจอะไร ร้านทองหรือทำอสังหานะครับ เราจำเป็นที่จะต้องหาลูกค้าอยู่แล้ว นะครับ แล้วเราฟังดูดีๆอะโทมี่ของเรามีผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเราจะขายอะไรก็ช่างเราก็ต้องใช้ต้องทำผลิตภัณฑ์ทำบ้านก็ต้องสร้างให้มีคุณภาพขายในราคาที่จับต้องได้เราถึงจะขายได้ตลอดเวลา ถูกไหมครับ แต่ทำบ้านมันไม่ใช่ว่าจะขายได้ตลอดเวลาเพราะว่าบางคนไม่มีเงินซื้อธนาคารก็ปล่อยกู้ยาก ถูกไหมครับ นะครับวันนี้เนี่ยเพ้งอยากถามดูว่าหลายๆคนนะครับที่อยู่ในห้องนี้มีความรู้สึกเหมือนเพ้งไหมว่า เมื่อเราหาเงินได้เยอะเป็นหมื่นเป็นแสนหรือเป็นล้านแต่ความรู้สึกของเราคือ มันก็เหมือนจะยังไม่พอใช้อยู่ดีมีใครเป็นแบบนี้บ้างครับ โอ้เยอะนะครับเยอะนะครับใครไม่ยกมือระวังจะไม่ได้รางวัลนะ <laughs> นะถ้าใครคิดเหมือนกัน นะครับลองดูอีกข้อหนึ่ง ต่อให้เรามีเงินเยอะเท่าไหร่ก็ช่าง ความรู้สึกว่าเวลาเพื่อนจะชวนเราไปเที่ยวเพื่อนจะชวนเราไปนู่นไปนั่นไปนี่เราก็รู้สึกว่าเราไม่มีเวลาจะไปกับเพื่อนเลย เพราะมันติดอยู่กับงานมีใครเป็นอย่างนี้บ้างครับ เห็นไหมครับก็ยังเยอะเหมือนกันนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งอีกข้อหนึ่งเพียงว่าหลายๆคนก็เป็นห่วงเพราะเพ้งก็เป็นคนที่คิดมากเหมือนกันเพ้งเป็นคนที่ว่าเรามีร้านทองเรามีธุรกิจอสังหาเรามีเงินนะครับแต่ มีเงินในกระเป๋ามีเงินในบัญชีเป็นตัวเลข8หลักเลย แต่พอคิดว่าจะซื้อเบนซ์จะซื้อรถหรูจะซื้ออะไรต่างๆเนี่ย เรายังคิดอยู่ว่า เรากลัวว่ามันจะไม่พอใช้ในอนาคต เรากลัวว่าตอนช่วงที่เราเจ็บป่วยหรือเราไม่สามารถที่จะมีแรงในการทำอาชีพใดๆก็ช่าง เพื่อหาเงินมา support เราได้ในอนาคตหรือดูแลลูกๆและครอบครัวเราได้เราเลยยังไม่กล้าใช้เงินใครเป็นแบบนี้บ้าง ใช่ไหมครับมีความรู้สึกเดียวกันหมดเลยนะครับแต่เพ้งบอกเลยนะครับว่าพอเพ้งมาศึกษาธุรกิจอะโทมี่ เพ้งรู้เลยว่า ทั้ง3ข้อที่กล่าวมา ถ้าใครรู้สึกทั้ง3ข้อที่กล่าวมาอะโทมี่แก้ปัญหาพวกนั้นได้หมดจริง นะครับแล้วก็ชัดเจนมากๆด้วยนะครับตอนนี้นะครับถ้าเรารู้สึกว่าเราจะต้องทำธุรกิจเครือข่ายหรือทำธุรกิจประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องพิจารณาเป็นอันดับแรกเลย คือบริษัทวันนี้เพิ่งจะมาแนะนำในส่วนของบริษัทให้ฟังนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการที่เราไปเลือกบริษัทที่ไม่ดีบริษัทที่ไม่เติบโตหรือไม่ดูแลลูกค้าเป็นอย่างดี ธุรกิจนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเจ๊งแล้วเราเห็นธุรกิจนี้เจ๊งมาหลายบริษัท นะครับบางบริษัทเนี่ยเปิดขึ้นมาเพราะเพื่อที่จะเจ๊งอยู่แล้ว บางบริษัทเปิดขึ้นมาเพื่อที่จะเจ๊งใครเจอบริษัทแบบนี้มาบ้างครับ ใช่ไหม <laughs> เปิดมาเพื่อที่จะเจ๊งเจ๊งแต่เขามีเงินไหมเขาได้เงินใช่ไหมแต่เราล่ะที่ลงทุนแล้วที่เราเหนื่อยไปกับเขาอะเราเหลืออะไร กลายเป็นศูนย์เริ่มต้นใหม่ อายุของเราประมาณนี้แล้วนะครับนี่ไม่ใช่ไฮไลท์นะ <laughs> นะครับนี่ไม่ใช่ไฮไลท์หัวงอกเต็มๆเลยนะครับแต่ว่าบอกได้เลยนะครับว่าเราไม่อยากจะเริ่มต้นใหม่ถ้าเพ่งพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เพ่งก็ทำบ้านจัดสรรต่อไปวนลูปอยู่อย่างนั้นแต่วันนี้เราต้องการที่ประสบความสำเร็จและสำเร็จและเสร็จตลอดกาล เสร็จไปชั่วลูกชั่วหลานส่งมรดกให้ลูกไม่ต้องมานั่งเฝ้าร้านทองอีก ให้ลูกไปใช้ชีวิตให้หลานไปใช้ชีวิตนี่คือสิ่งที่พวกเราต้องการถูกไหมครับ ถูกต้องครับถ้างั้นเราเลือกไม่ผิดแล้ววันนี้เรามาฟังดูกันเน้นๆดูว่าบริษัทอะโทมี่ตอบโจทย์ของเรายังไงนะครับ เข้าสู่เนื้อหาเลยแบบที่บอกนะครับเราต้องการที่จะเกษียณอายุเราต้องการที่จะพักผ่อนธุรกิจเดิมๆสิ่งที่เราทำกันอยู่เป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้นะครับแต่อะโทมี่ทำให้เราได้นะครับยิ่งในยุคสมัย นี้นะครับใครเอาตัวรอดได้ยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงยุคเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนบางคนผ่านยุคของโควิดมาบางคนผ่านไปไม่ได้เจ๊งกันละนาวถูกไหมครับแต่มีบริษัทอะโทมี่แหละที่ยังคงเติบโตและมีผู้ประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพ้งเคยติดกับดักไปสักพักหนึ่งในช่วงโควิดพยายามที่จะดึงธุรกิจของตัวเองให้อยู่รอดได้ แต่ก็อยู่รอดนะแต่เราพลาดไปตรงที่ว่าทำไมเราไม่หันกลับมาลุยกับอะโทมี่เต็มๆในช่วงยุคโควิดตรงนี้เพ่งพลาดไปจริงๆวันนี้เพ่งกลับมาและเพ่งแน่นอนว่าจะไม่หันหลังให้กับอะโทมี่อีกต่อไปนะครับตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก นะครับ วันนี้นะครับพวกเราเข้ามาในอะโทมี่เราต้องอยากรู้ว่าอะโทมี่คือธุรกิจยังไง เป็นบริษัทที่ทำธุรกิจยังไงแน่นอนครับ อะโทมี่คือธุรกิจเครือข่าย หลายคนคิดแบบนั้นหลายคนคิดว่าเครือข่ายไม่โอเคนะครับเป็นธุรกิจแพลตฟอร์มไหมแน่นอนครับมีแอปพลิเคชันอยู่บนโลกออนไลน์อะโทมี่เป็นธุรกิจแพลตฟอร์มแน่นอนถูกไหมครับนะครับเป็น system นะครับ business system system business นะครับตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือ passive income แบบที่หลายๆคนเข้าใจ หลายๆคนเข้าใจนะว่า passive income ดูง่ายๆใครมีห้องให้เขาเช่ามีตึกแถวมีบ้านให้เขาเช่ามีหลายๆหลังก็มีรายได้จากการที่ เป็นค่าเช่าเป็นเหมือน passive income ถูกไหมครับ ถูกครับแต่ว่าเพ้งเห็น passive income ตัวนี้ล่มสลายมาเยอะแล้ว ทำไมทำเลเปลี่ยนซื้อตึกแถวไว้ติดกัน10ห้องทำเลเปลี่ยนเมื่อไหร่ห้องนั้นว่างไป10ห้องแล้วเราเหลืออะไรครับ พอถ้าจะมีคนมาเช่าอีกเราต้องซ่อมต้องดูแลมัน นี่เรียก passive ไหม อดีตไปแล้วถูกไหมครับอดีตไปแล้วมีเงินเก็บในบัญชีหลายล้านกินดอกนอนกินดอกทุกคนบอกว่าสบาย แต่เมื่อยามฉุกเฉินขึ้นมาเราต้องถอนเงิน ต้นทุนถอนเงินที่เราฝากออกมาใช้ออกมาใช้ออกมาใช้ดอกลดลงไหม ดอกลดลง ถ้าเกิดเราป่วยเป็นโรคร้ายแรงไม่มีเลยแต่ธุรกิจอะโทมี่นะครับเมื่อเราสร้างเครือข่ายของผู้บริโภคบวกกับผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพทุกคนอยากใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพในราคาที่จับต้องได้ถูกไหมครับและถ้าเราสร้างเครือข่ายตรงนี้ขึ้นมา จะมีเครือข่ายแบบนี้เกิดขึ้นจะมีแต่ขยายตัวขึ้น ไม่มีหายไปถ้าเราสร้างเครือข่ายแบบนี้ได้เครือข่ายแบบนี้จะขยายตัวตลอดไป ไม่ลดลง เราต้องสร้างเครือข่ายแบบนี้ทำในธุรกิจอะโทมี่นี้แล้วเราจะมี passive income เราใช้ระบบของอะโทมี่ในการสร้าง passive income ให้กับพวกเรา คิดว่าทำได้ไหม ทำได้แน่นอนครับเพราะว่าบริษัทอะโทมี่ สร้างมาเพื่อทำให้เราประสบความสำเร็จให้เราประสบความสำเร็จเท่านั้นเลยนะครับดูได้นะครับตรงนี้นะครับจะเห็นเลยนะครับความสำเร็จของบริษัทอะโทมี่ ขึ้นอยู่กับลูกค้าสำเร็จ เราจะเห็นยอดขายของอะโทมี่เยอะขึ้นเยอะขึ้น ถูกไหม ที่บริษัทได้ยอดขายเยอะขึ้นเพราะมีผู้ประสบความสำเร็จในอะโทมี่เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น ปัจจุบันเราเห็นนะครับตรงนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะทำให้ผู้บริโภคหรือลูกค้าประสบความสำเร็จอะโทมี่เลือกไว้แล้วครับผลิตภัณฑ์ต้องมีคุณภาพสูง ต้องดีที่สุดราคาต้องจับต้องได้ตรงนี้เลยเกิดสโลแกนที่ว่า absolute quality absolute price เกิดขึ้นนะครับและ Atomy ยึดหลักนี้เพื่อทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จรวมถึงบริษัทประสบความสำเร็จนะครับตรงนี้นะครับ นอกจากนี้ด้วยผลิตภัณฑ์ที่ส่งเสริมให้พวกเราประสบความสำเร็จแล้ว Atomy เติบโตถือเรียกว่าประสบความสำเร็จขยายกิจการออกไปเป็นสาขาร่วม26สาขารวมสำนักงานใหญ่ที่เกาหลีเป็น27สาขานะครับและยังสามารถมีผู้บริโภคที่สามารถสมัครสมาชิกได้144ประเทศทั่วโลกยอดขายผลักดันขึ้นมาจนถึง 72,000 ล้านธรรมดาที่ไหนถูกไหมครับ ใช่ครับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับมูลค่าท็อปมูลค่าส่งออกของอะโทมี่นะครับ300ล้านในปี 2021 นะครับแล้วก็ประธานของเรานะครับได้รับรางวัลชมเชยนะครับในวันการค้าจากท่านประธานาธิบดีนะครับและมูลค่าการส่งออกของเรารวมสะสมนะครับ 1,000 ล้านดอลลาร์นี่แค่ส่งออกนะที่ขายในประเทศเกาหลีอีกส่วนหนึ่งถูกไหมครับ ตรงนี้นะครับทำให้เราเห็นว่าบริษัทอะโทมี่ของเราเติบโตขึ้นมานะครับ เป็นติด1ใน10ของโลกในธุรกิจเครือข่ายเหมือนกันนะครับเพ้งเคยเห็นในภาพนี้นะครับอะโทมี่ยังเกาะติดอยู่ในระดับ1ใน10แต่เพ้งเคยเห็น ภาพนี้ในเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วก่อนโควิดมันมีบริษัทที่หายไปจาก ตรงนี้นะครับหมายความว่าไงเขาตกลงตกลงตกลงแต่อะโทมี่ยังรักษาระดับการที่เราติด1ใน10ไม่ใช่รักษาระดับเฉยๆนะครับยอดขายเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นพร้อมที่จะไต่ขึ้นไปในอันดับต้นๆและมีแผนที่จะขึ้น number one แน่นอนครับตบมือให้อะโทมี่ด้วยครับ นะครับจากการที่เราไต่ขึ้นมาได้ขนาดนี้ความสำเร็จของบริษัทเริ่มเติบโตเราเห็นนะครับท่านประธานนะครับได้เป็น COA ได้เป็น CEO คนแรกนะครับคนแรกของเกาหลีเลยที่เข้ามาอยู่ในสมาพันธ์ขายตรงโลกและ ในปีหน้านี้ 2026 เราได้เป็นเจ้าภาพนะครับในการจัดการประชุมระดับโลกของสมาพันธ์ขายตรงโลกด้วยตบมือให้บริษัทด้วยนะครับ แล้วก็คุณไลอันลีของเราทางข้างหน้าตรงนี้นะครับก็ได้เป็นคณะกรรมการบริหารสมาคมขายตรงแห่งประเทศไทยด้วยเห็นไหมครับว่า เราอยู่ในสมาคมระดับโลกนะครับเราอยู่ในสมาคมแห่งประเทศไทยไม่ใช่แค่เราจดทะเบียนอย่างถูกต้อง แต่เป็นบริษัทที่ถูกต้องทุกอย่างจริงๆ การันตีได้ว่าบริษัทเราเข้ามาทำธุรกิจในบริษัทอะโทมี่ของเราตรงนี้นะครับเราเนี่ยจะ ไม่ต้องไปขึ้นข่าวหน้าหนึ่งเหมือนหลายๆบริษัทถูกไหมครับเรา จะเห็นได้เลยว่าเราเลือกถูกบริษัท เรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับนอกจากนี้นะครับไม่ใช่ผลิตภัณฑ์นะครับที่ ขายอยู่ในเกาหลีจะมีส่งจากเกาหลีมาขายอะโทมี่ของเรามีกลยุทธ์ GSGS นะครับ GSGS คืออะไรคือการที่อะโทมี่ไปเปิดสาขาที่ประเทศใดก็ตามนะครับเปิดสาขาที่ประเทศใดก็ตามก็จะเอาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพของประเทศนั้นๆมาวางจำหน่ายในแพลตฟอร์มของเราในอะโทมี่ของเราเพื่อให้สมาชิกอะโทมี่ทั่วโลกได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงต่างในต่างประเทศด้วยนะครับของประเทศไทยเราก็จะมี กาแฟมะพร้าวใช่ไหมครับกาแฟดำนะครับแล้วก็รวมถึงน้ำยาล้างจานด้วยนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับบริษัทของเรานะครับไม่ได้คำนึงถึงการเติบโตเพียงอย่างเดียวแต่เรานะครับมีการกำกับดูแลในเรื่องของสภาพแวดล้อมและสังคมด้วยตรงนี้นะครับทำให้เรานะครับได้รับรางวัลนะครับได้รับรางวัล จากรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์และอุตสาหกรรมด้วยนะครับตรงนี้ การที่เราคำนึงถึงตรงนี้ หลายๆจุดหลายๆจุดเราจะลืมท่านประธานไปไม่ได้เลยท่านประธานปาร์คฮันกิลของเรานะครับ ได้เป็น CEO ที่น่าเคารพ ที่สุดในประเทศเกาหลี ถึง5ปีซ้อนไม่ใช่ใครจะทำได้นะบางคน เคยได้รับรางวัลนี้แต่จะได้ถึง5ปีซ้อนแสดงว่าต้องยอดเยี่ยมที่สุดจริงๆนะครับท่านประธานของเราถือว่าเป็นบุคคลที่น่าเคารพและเป็นแบบอย่างมากๆเลยนะครับบริษัทที่น่าทำงานแน่นอนครับเราก็ได้เป็นบริษัทที่น่าทำงานที่สุดในเกาหลีและเป็นอันดับ2ของเอเชียนะครับ5ปีซ้อนเหมือนกัน ถือว่าธรรมดาไหมครับ ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับตรงนี้เป็นบริษัทที่น่าทำงานถ้าบริษัทที่น่าทำงานเราก็ต้องร่วมงานกับบริษัทนี้เท่านั้นนะครับตรงนี้นะครับนอกจากนี้นะครับของเราได้ ส่งเสริมผลประโยชน์ให้กับผู้บริโภคโดยยึดผู้บริโภคเป็นศูนย์กลางนะครับและได้รางวัลติดต่อกัน3ปีซ้อนนะครับเป็นรางวัล CCM ตัวนี้นะครับเรานะครับได้รับรางวัลตรงนี้เพราะว่าเรา ยึด ผู้บริโภคเป็นศูนย์กลางไม่ว่าจะเรื่องของการผลิตสินค้าเพื่อผู้บริโภคนะครับในราคาที่ยุติธรรมเพื่อผู้บริโภคเหมือนกันและก็ทำให้ผู้บริโภคประสบความสำเร็จนี่แหละครับรางวัลนี้และเป็นบริษัทเครือข่ายขายตรง แรกที่ได้รางวัลนี้ปกติแล้วบริษัทเครือข่ายขายตรงเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะทำเพื่อบริษัทไม่ใช่เพื่อลูกค้าแต่ของเราเพื่อลูกค้าจริงๆนะครับตรงนี้ นะครับนอกจากนี้นะครับเราจะเห็นเลยว่าจากการเติบโตของบริษัทขึ้นมาขนาดนี้ท่านประธานเราเป็น บุคคลที่น่าจับตามองในระดับโลกสื่อต่างๆในระดับโลกทั้งนิตยสาร Forbes Fortune นะครับแล้วก็หนังสือพิมพ์ต่างๆล้วนแต่นำเสนอข่าวและเรื่องราวของอะโทมี่ผ่านตัวท่านประธานนะครับในประเทศไทยก็มีนะครับหนังสือนิตยสาร Forbes ตัวนี้นะครับเพ่งก็มีเล่มหนึ่งถ้าใครไม่มีก็ลองไปเปิดดูได้นะครับอยู่ข้างหน้าของเราก็มีนะครับแล้วก็ยังมีในบทความในกรุงเทพธุรกิจด้วยที่เอาท่านประธานขึ้นมา พูดถึงนะครับตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถือว่าบริษัทของเราตอนนี้เนี่ย นิตยสารและเครือนักข่าวต่างๆนะครับให้ความสนใจการเติบโตของบริษัทอะโทมี่เป็นอย่างมากเลยนะครับ ตรงนี้ ทำให้เราเห็นว่าธุรกิจอะโทมี่เติบโตขึ้นไปได้แต่การที่เราเน้นสโลแกนคำว่า absolute quality absolute price นะครับสินค้าคุณภาพดีราคาย่อมเยานะครับมันเกิดไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าขาด partnership ที่สุดยอดนะครับสถาบันแรกคือสถาบัน วิจัยพลังงานปรมาณูแห่งชาติเกาหลีนะครับแล้วก็อีกอันนึงคือบริษัทคู่ค้าโคมาโคเรียทั้งสองบริษัทนี้จับมือลงทุนร่วมกันเป็นโคมา BNH ที่เรารู้จักนะครับมีนโยบายในเรื่องของการผลิตสินค้าวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้กับอะโทมี่เพื่อที่อะไรอะโทมี่จะได้ไปนำไปจำหน่ายในราคาที่ จับต้องได้ให้กับลูกค้าทุกคนสมาชิกทุกคนจะได้รับคุณภาพสินค้าที่ดีและดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆกับราคาที่จับต้องได้นะครับตรงนี้ เราก็จะเห็นว่าคุณภาพสินค้าเนี่ย ถ้าเราจะยืนยันว่ามันดีจริงตรงนี้เลยครับอัตราการคืนสินค้านะครับเราจะเห็นเลยว่า อัตราการคืนสินค้าของเรานะครับอยู่ที่ 0% 0.21 ก็คือ0นั่นแหละใน100คนไม่มีคนคืนสินค้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นยืนยันการันตีได้ถึงคุณภาพของสินค้าของเราเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับนอกจากคำว่า absolute quality absolute price ในปัจจุบันนะครับ มันเพิ่มเติมกับคำว่ามันมีเยอะแยะมากมาย นะครับผลิตภัณฑ์ในประเทศไทย100กว่ารายการในเกาหลี 600-700 รายการถูกไหมครับ ตรงนี้ทำให้เราเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าเราจะขยับตัวทำอะไรก็ช่างนะครับผลิตภัณฑ์ของเราอยู่กับเราตลอดเวลากิจวัตรประจำวันของเราต้องใช้ผลิตภัณฑ์ของอะโทมี่เราได้เปลี่ยนกิจวัตรประจำวันของเราเป็นรายได้ เมื่อเราใช้ผลิตภัณฑ์ของเราปุ๊บบอกต่อไปจะสามารถสร้างรายได้ให้กับเราเป็นธรรมชาติ Passive Income ที่เราทำงานเพียงแค่อาบน้ำแปรงฟันสระผมทาครีมแต่งตัวหล่อๆแล้วก็เดินออกไปบอกต่อเนี่ย ง่ายไหมครับ ง่ายนะครับตรงนี้นะครับผลิตภัณฑ์นะครับตรงนี้พระเอกของอะโทมี่นะครับเฮโมฮิมนะครับติดยอดขายอันดับ1 10 ปีซ้อนในเกาหลีนะครับและก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่การันตีได้เลยนะครับว่า จดสิทธิบัตรกว่า 22 สิทธิบัตรเลยนะครับมียอดขาย 60,000 ล้านแต่เพ้งบอกเลยว่าฟังข้อความนี้จะอ่านดูยังไงก็ช่างถ้าใครยังไม่ได้กินจะรู้ไหม ไม่รู้นะครับถ้าเกิดใครยังไม่กินไม่รู้นะครับอยากอย่างเดียวคือคุณจะรู้และคุณจะชัดเจนมากกว่าการอ่านหรือการดูหรือฟังเพลงพูดวันนี้ก็คือเริ่มกินเลยวันละ2ซองนะครับเดือนหนึ่ง1กล่องลองทานดูแล้วคุณจะรู้ว่าสุขภาพเป็นยังไงพลังเราเป็นยังไงมันดีขึ้นขนาดไหนกับ ผลิตภัณฑ์เฮโมฮิมนะครับแล้วก็ตัวที่2นะครับตัวนี้ Absolute Cell Active Skin Care นะครับ Absolute Cell Active Skin Care ถ้าใครยังไม่เคยใช้ก็จะไม่รู้เหมือนกันตรงนี้เพียงตั้งแต่เปิดกล่องแรกตอนที่เขาเปิดตัวนะครับตอนนี้ก็ยังหยุดใช้ไม่ได้เลยนะครับด้วยความเป็น Absolute Quality Absolute Price ของเขานะครับเพียงบอกได้เลยนะครับว่าทีแรกเพียงก็ก่อนที่จะมารู้จัก Atomy เพียงก็เป็นปัญหาอยู่เหมือนกัน ทะเลาะกับภรรยาในเรื่องของ สกินแคร์จ่ายทีไร กระเป๋าแบนทุกทีมันเป็นอะไรที่ว่าเรารู้สึกว่ามันสิ้นเปลืองไปหรือเปล่า จริงไหมมันผู้ชายแบบเพลงไม่เคยใช้สกินแคร์มาก่อน ไม่เคยทานอาหารเสริมมาก่อนจนมาได้รู้จากอะโทมี่นะครับเพลงรู้สึกว่ามันเป็นของสิ้นเปลืองนะครับทาไปก็เท่านั้นแหละก็แก่เหมือนเดิมไหมล่ะ <laughs> เป็นอย่างนั้นจริงๆเป็นความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรก็จริงๆครับ ผลิตภัณฑ์มันไม่สามารถที่จะทำให้มันดูหนุ่มดูสาวขึ้นมาได้นะครับของมันไม่ได้ดีแบบที่คิดนะครับแต่คนที่จ่ายเงินไปจ่ายจริงนะครับตรงนั้นนะครับแล้วจ่ายเยอะมากพอได้มารู้จักสกินแคร์โทมี่ด้วยรู้มาจากชุด Absolute Skin Care บอกเลยว่าแฟนเราสวยขึ้นเยอะ นะครับแฟนเราสวยขึ้นเยอะตอนนี้อาจจะไม่ได้มาด้วยแต่รับ ชมอยู่จากที่บ้านนะครับรับชมอยู่ที่บ้านนะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ตังเรายังเหลืออีกเยอะแถมยังได้ตังมาด้วยเนี่ยมันเป็นความรู้สึกว่าเรายังไงก็ไม่เลิกใช้ Atomy นะครับชุด Absolute Skin Care นะครับตัวนี้นะครับเหมาะสมกับวัยรุ่นยุค 90 80 นะครับ <laughs> ยุค 90 80 นะครับแต่อีกชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพูดถึงนะครับในชุด Absolute Skin Care นะครับได้รับรางวัลเยอะแยะมากมายแต่ที่จะพลาดไม่ได้คือรางวัลพระเจ้าเซจงรางวัลพระเจ้าเซจงคือรางวัลอะไรคือรางวัลที่เอาผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ใช่แค่เฉพาะสกินแคร์นะครับ เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับที่จดสิทธิบัตรนะครับเอามาประกวดกันเป็นหมื่นเป็นหมื่นหมื่นรายการเลยเอามาประกวดกันแต่ชุด Absolute Cell Active Skincare ของเราได้รางวัลนะครับได้รางวัลพระเจ้าเซจงมหาราชตรงนี้และเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางชุดเดียวที่เคยได้รางวัลนี้ตบมือให้ชุด Absolute Cell Active Skincare ด้วยครับ นะครับนอกจากชุด Absolute Cell Active Skincare ที่บอกแล้วเมื่อกี้ว่าเหมาะกับวัยรุ่นยุค 90 80 เป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เรายังมีผลิตภัณฑ์ Atomy Skincare System The Frame ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับเรียกว่าเป็นตัวตำนานเลยและที่ถูกพัฒนาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับเหมาะสำหรับวัยรุ่นหนุ่มๆสาวๆเมื่อเช้าถ้าใครได้เรียนProduct Insight ใช่ไหมครับก็จะรู้เลยว่าตัวนี้เนี่ยตอนที่ออกมาเนี่ยระเบิดเถิดเทิงเลยนะครับในช่วงแรกของ Atomy นะครับถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะครับแล้วเขาบอกเลยว่าหนุ่มๆสาวๆอายุตั้งแต่15เริ่มมีริ้วรอยแล้วแต่บางทีมันยังมองไม่เห็น ควรจะบำรุงชุดนี้ สุดยอดมากๆครับเพียงก็แนะนำอีกชุดหนึ่งเลยนะครับตรงนี้นะครับนอกจากนี้แปรงสีฟันของเรานะครับยอดขาย37 ล้านด้าม1วินาที1ด้ามเพ้งว่าน่าจะต้องแก้แล้วล่ะเพราะเพ้งได้ยินตรงนี้ตั้งแต่เพ้งสมัครเข้ามาเลยใช่ไหมครับ4ด้ามแล้วใช่ไหมครับ4ด้ามแน่นอนครับเพราะเพ้งสมัครเข้ามาเพ้งก็ได้เห็นสไลด์แผ่นนี้1วินาที1ด้ามนะครับตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วน่าจะเป็น1กล่องไปแล้วล่ะ <laughs> ตามความเป็นจริงนะครับน่าจะประมาณนะ1วินาที1 4ด้ามนะครับตอนนี้ตามตัวเลขที่กล่าวมานะครับตรงนี้นะครับถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใครๆก็ต้องใช้ถ้าใครคิดจะนำไปเปิดใจแปรงสีฟันอย่าลืมจับคู่กับยาสีฟันไปด้วยนะตรงนี้นะครับเป็นแนะนำทีมงานนะครับแล้วแบบที่บอกนะครับในเมื่อเราเห็นแล้วว่า บริษัทของเราเติบโตขึ้นมาติดอันดับ top ต้นๆของโลกนะครับแล้วก็ท่านประธานของเราโดดเด่นซะยิ่งกว่าใครต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็เรามีผลิตภัณฑ์ที่ absolute quality absolute price ผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย เหมาะกับทุกคนทุกวัยด้วยนะครับตรงนี้แต่เราจะทำไงเพราะบริษัทของเราจะต้องเติบโตไปข้างหน้าแน่นอนครับการที่บริษัทจะเติบโตไปข้างหน้าเป็น100 ปีเราต้องมีวัฒนธรรมที่ดีนะครับวัฒนธรรมที่ดีของเรา3วัฒนธรรมวัฒนธรรมข้อแรกเกี่ยวกับ พวกเราเลยนะครับสมาชิกอะโทมี่วัฒนธรรมในการรักษากฎระเบียบในการทำธุรกิจต่างๆเลย เราต้องมีระเบียบมีวินัยเพื่อรักษาให้บริษัทอะโทมี่ของเราอยู่ได้เป็น100 ปีเราต้องมีวินัยเราต้องทำธุรกิจอย่างซื่อสัตย์ใช่ไหมครับความดีและความซื่อสัตย์คือ กลยุทธ์ของเรานะครับตรงนี้นะครับนอกจากนี้วัฒนธรรมในการเติบโตร่วมกันนี่คือบริษัทอะโทมี่ของเรานะครับเติบโตร่วมกันกับ บริษัทคู่ค้านะครับไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินสดหลังได้รับสินค้า1สัปดาห์นะครับมอบเงินสนับสนุนในการ ค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็อะไรต่างๆนะครับมอบเงินค่าวัตถุดิบล่วงหน้านะครับให้กับคู่ค้าของเรานะครับนโยบาย1บริษัท1ผลิตภัณฑ์1ผลิตภัณฑ์เราจะให้มี 2-3 บริษัทมาแย่งกันผลิตไม่ได้นี่ครับนี่สำคัญมากๆเลยการเติบโตร่วมกันระหว่างคู่ค้ากับอะโทมี่นะครับและก็เรายังมีสมาชิกร่วม16 ล้านคนและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพื่อที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของบริษัททุกบริษัทเลยนะครับและการปรับราคาให้ยุติธรรมกับผู้บริโภคและก็ ผู้ผลิตด้วย นี่แหละครับการเติบโตร่วมกันวัฒนธรรมนี้ก็สำคัญอีกวัฒนธรรมหนึ่งนะครับนอกจากทีมงานและบริษัทคู่ค้าแล้วอะโทมี่ใส่ใจในการแบ่งปันด้วยนะครับบริษัทอะโทมี่นะครับเราจะเห็นได้ว่าท่านประธานไปบริจาคที่นู่นที่นั่นที่นี่เยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วทำให้บริษัทของเราเป็นบริษัทที่ติดอันดับหนึ่งนะครับหนึ่งในเกาหลีในการที่เราได้บริจาคเทียบกับอัตรายอดขายนะครับยอดขายต่อการบริจาคของเราถือว่าเราเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับในธุรกิจต่างๆนะครับตรงนี้นะครับตบมือให้บริษัทโทมี่ด้วยครับ แน่นอนครับแน่นอนบริษัทของเราเป็นระดับโลกอยู่แล้วเติบโตชัดเจนแน่นอนแล้วเราจะประสบความสำเร็จยังไงแน่นอนนะครับแผนการตลาดผลิตภัณฑ์เดี๋ยวเราได้ฟังกันนะครับและนี่ก็คือหนึ่งระบบที่จะทำให้พวกเราประสบความสำเร็จ ODS นะครับ One Day Seminar ตรงนี้สำหรับคนใหม่ที่เข้ามาเรียนรู้บริษัทสินค้าแผนนะครับมี Success Academy นะครับการเรียนรู้วิสัยทัศน์จาก Leader ผู้นำนะครับ Good Morning Atomy การรับข่าวสารนะครับนอกจากนี้ยังมี การประชุมออนไลน์ต่างๆใน Zoom ที่บริษัทจัดขึ้นนะครับตอนนี้เราก็มีออนไลน์ต่อไปทาง YouTube ใช่ไหมครับแล้วก็ อะไรต่างๆนะครับนอกจากนี้มี Channel Atomy ที่เราหยุดการเรียนรู้ไม่ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับระบบที่ส่งเสริมศักยภาพในการทำธุรกิจนะครับธุรกิจเลย Special Lecture ก่อนที่จะมี Success Academy ใครสะดวกว่างนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่สะดวกว่างเราต้องล็อกเวลาเพื่อเข้าระบบนี้นะครับแล้วก็เข้า Success ด้วยนะครับ A Class นะครับเข้ามาเรียนรู้กันและเมื่อเช้านี้ Product Insight เพิ่งบอกว่าใครไม่มานี่พลาดมากๆเพราะอะไรครับการทำธุรกิจ Atomy ใช่ไหมครับ ผลิตภัณฑ์สำคัญที่สุดหลายๆคนก็จะรู้ถูกไหมครับเราจะต้องนำหน้าด้วยผลิตภัณฑ์ทำให้คนรักคนชอบในเรื่องของผลิตภัณฑ์แล้วเราจะประสบความสำเร็จจากการสร้างผู้บริโภคให้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับสุดท้ายนี้นะครับเพียงเชื่อว่านะครับว่าเรามาตรงนี้มาถูกที่ไม่ผิดแล้วเรามาอยู่กับบริษัท Atomy นะครับแล้วเราจะเติบโตไปด้วยกันประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับจนถึงระดับ Imperial Master ขอบคุณมากครับ